เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 15 ไม่รู้คำว่าตายเขียนอย่างไร ห่างออกไป 20 กว่าเมตร กันไว้ด้วยสระบัวน้อยอย่างแยบคาย ภายใต้แสงจันทร์สว่างเรือง ยืนไว้ด้วยบุรุษหนุ่มสตรีสาวที่ไม่ธรรมดาคู่หนึ่ง พวกมันคือเทพบุตรและเทพธิดาแห่งโรงเรียนเมฆแดงที่สอง เหอเหลียนเลี่ยและซือเจียเสวีย เหอเหลียนเลี่ยสีหน้าดูจริงใจเป็นอย่างยิ่ง กล่าวอย่างละอายใจว่า เซียวเสวียขออภัยด้วย เมื่อวานนี้ข้าหุนหันพลันแล่นเกินไป ข้าไม่ควรไปหาเศษสวะของชั้นเรียนสามัญผู้นั้น นึกไม่ถึงว่าจะกลายเป็นที่ซุบซิบนินทา จนทำให้เจ้าต้องถูกบิดาซักถาม นี่เป็นความผิดของข้าทั้งหมด โปรดยอมรับคำขอโทษจากข้าด้วย ซือเจียเสวียยังคงหนาวเหน็บประดุจภูเขาน้ำแข็งที่จะไม่มีวันละลายไปตลอดกาล นางตอบคำด้วยซุ้มเสียงเยือกเย็น ข้ายอมรับคำขอโทษของเจ้าได้ แต่หวังว่าเรื่องนี้จะจบลงเพียงเท่านี้ โปรดจำไว้ ข้ามีสิทธิเสรีภาพที่จะคบหาสมาคมกับผู้ใดก็ได้ ตามที่ข้าต้องการ จริงอยู่ว่าเจ้าผู้นั้นเป็นเพียงคนคดโกงที่ไม่รู้จักพอ แต่ก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเจ้าที่จะต้องยื่นหน้าเข้ามายุ่งเกี่ยว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มาเถอะ เข้าไปข้างในร่วมดื่มกินกับเจิ้งเซ่า วันนี้เป็นงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของมัน อย่าได้โกรธขึงเสียอารมณ์เพียงเพราะเศษสวะชิ้นหนึ่งแล้ว เหอเหลียนเลี่ยกล่าวอย่างอดทน ข้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง ขอกลับไปก่อนก้าวหนึ่ง ช่วยกล่าววาจากับเจิ้งเซ่าแทนข้าสักคำ ซือเจียเสวียเมื่อได้รับสมองกลผลึกวิเศษก็ไม่มีแก่ใจไว้หน้าผู้ใดแม้แต่น้อย กล่าวจบคำนางก็หมุนตัวจากไปทันที เหอเหลียนเลี่ยดวงตาทอประกายมืดมนจ้องมองร่างงามจนกระทั่งร่างนั้นหายรับไปตามทางเดิน บังเกิดซุ้มเสียงแกรกดังขึ้นเบาๆ แผ่นหินชิงสื่อที่ใต้ฝ่าเท้าแตกร้าวเป็นทางราวกับใยแมงมุม จุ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  เหอเหลียนต้าเศร้า พลังเท้าของเจ้านับว่าแข็งแกร่งไม่เบา ซุ้มเสียงที่แซงดัดจนเกินจริงเล็กน้อย ดังมาจากทางด้านหลัง เป็นเด็กหนุ่มในชุดสีม่วงผู้หนึ่ง คนผู้นี้ขอบตาบวมคล้ำ คนคล้ายร่ำดื่มจนเมามายอยู่บ้าง ที่แปลกประหลาดคือมันมีในตาคล้ายตาแมว ทอประกายสีเขียวเรืองรางกลางแสงจันทร์ เจิ้งเซ่า เหอเหลียนเลี่ยหลังสายตากลับมา สีหน้ากลับคืนสู่ความสงบเยือกเย็นเหมือนเช่นปกติ มิใช่แค่เด็กหญิงนางหนึ่งหรอกหรือ ถึงแม้ว่าตระกูลสื่อของนางจะมีอำนาจอิทธิพลอยู่ในเมืองฟูเกอร์อยู่บ้าง แต่คงไม่ถึงกับทำให้เจ้าสงบเสงี่ยมเจียมตัว ถึงเพียงนี้กระมัง เจิ้งเซากล่าวปนหัวเราะ มือขวาโอบรอบไหล่ของเหอเหลียนเลี่ยอย่างไม่เกรงอกเกรงใจ หากอยู่ในโรงเรียนเมฆแดงที่สอง ผู้ที่กล้าบอกว่าเหอเหลียนเลี่ยสงบเสงี่ยมเจียมตัว ล้วนถูกทุบตีจนมีสภาพที่เกรงว่า แม้แต่บิดามารดาบังเกิดเกล้ายังจำไม่ได้ อย่างไรก็ตาม นายน้อยร่ำรวย เจิงตงหมิง ผู้นี้ไม่เพียงแต่เป็นหลานคนโตในบรรดาผู้เยาว์รุ่นที่สามแห่งตระกูลเจิงที่ทรงอิทธิพลในเมืองฟูเกอร์ ตระกูลของมันยังได้รับการหนุนหลังจากผู้บำเพ็ญตนที่มีรากฐานลึกล้ำและน่าเกรงขามจำนวนมาก คนผู้นี้ยังเป็นนักเรียนยอดเยี่ยมของโรงเรียนมัธยมแห่งที่สองสังกัดสำนักเฝิงซาน อัตราการพัฒนารากปราณสูงถึง 74% นับเป็นคู่แข่งอันร้ายกาจในศึกการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ที่รู้จักกันในนามตัวเก่งอันดับหนึ่งในการสอบเข้าแห่งเมืองฟูเกอร์ ความแข็งแกร่งของมันยังเหนือกว่าเหอเหลียนเลี่ยอีก และเช่นนี้เอง เหอเหลียนเลี่ยได้แต่สะกดข่มโทสะ เพลิงโทสะอันรุนแรงของตนเท่านั้น มันกล่าวอย่างเต็มฝืน ความรู้สึกที่ข้ามีต่อเซียวเสวียเจ้าไม่เข้าใจหรอก เจิงตงหมิงยักไหล่ลากเสียงกล่าวว่า นั่นก็ใช่แล้ว พวกเราคนธรรมดาจะไปเข้าใจอารมณ์อันลึกซึ้งของความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ของเหอเหลียนเจ้าได้อย่างไร และในเมื่อข้าไม่เข้าใจมิสู้ไปดื่มสุรากันดีกว่า วันนี้เป็นวันเกิดของข้า เจ้าคงไม่เอาแต่ปั้นหน้าขมฝาดเป็นมะระอยู่อย่างนี้กระมัง เหอเหลียนเลี่ยเค้นเสียงคำหนึ่ง สีหน้าค่อยสดใสขึ้นมาบ้าง ขณะที่นายน้อยร่ำรวยทั้งสองตั้งใจจะกลับเข้าไปในห้อง พลันปรากฏนายน้อยร่ำรวยสองคนเดินเข้ามาด้วยสีหน้าแปลกพิกล แต่ละคนคล้ายหัวเราะอย่างหนักจนใบหน้าเป็นสีม่วงคล้ำ หอบหายใจอย่างหนักหน่วงราวกับขาดอากาศหายใจ เป็นเรื่องใดสนุกสนานถึงเพียงนี้ ลองบอกมาให้พวกเราได้ร่วมสนุกด้วยดีหรือไม่ เจิงตงหมิงถามอย่างยิ้มแย้ม เจิงเศร้า ทางด้านนั้นมีคนบ้านนอกผู้หนึ่ง ช่างไม่รู้ว่าตัวประหลาดนี้โผล่ออกมาจากที่ใด มันดูเหมือนภูตผีหิวโหยกลับชาติมาเกิด ที่ไม่ได้รับประทานมา3 ปีแล้ว สภาพการกินของมันทุเรศนัยตาสุดทนดูจริงๆ นายน้อยร่ำรวยผู้หนึ่งเอามือกุมท้อง หัวเราะจนท้องเกือบเป็นตะคริว ในสถานที่เช่นแดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ อาคันตุกะส่วนใหญ่เป็นชนชั้นสูงที่มารับประทานอาหาร พวกมันใส่ใจกับบรรยากาศและรูปแบบรสนิยม ใช้สถานที่นี้เพื่อพบปะสังสรรค์ทางสังคม การรับประทานอาหารเป็นเพียงเรื่องรองลงมา ส่วนใหญ่ระมัดระวังไม่รับประทานมากเกินไป เพื่อรักษาท่วงท่าสภาวะอันสง่างามของนายน้อยตระกูลชั้นสูง หากจุดประสงค์ของท่านคือการดื่มกิน ตั้งใจมาเพื่อสวาปามจนกว่าจะท้องแตกตายโดยเฉพาะ มีสถานที่อีกมากมายที่ดีกว่าที่นี่ เจิงตงหมิงกล่าวอย่างเกลียดขาน ดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้แดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ ระดับคุณภาพตกต่ำลงไปมาก ถึงกับมีคนมาที่นี่เพื่อตั้งใจรับประทานอาหารเย็นแล้ว ดูท่าว่าครั้งต่อไปที่เราพบปะสังสรรค์กัน จะต้องเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่เงียบสงบกว่านี้ แต่จะอย่างไรแม้ว่ามารยาทการรับประทานอาหารของมันจะทุเรศในตาอยู่บ้างก็ตาม คงไม่น่าขบขันจนต้องหัวเราะถึงเพียงนี้กระมัง ไม่เลย เจิงเศร้า เจ้าผู้นั้นเหลือเชื่อเกินไปจริงๆ นายน้อยร่ำรวยอีกผู้หนึ่ง พยายามระงับเสียงหัวเราะขณะที่กรีดไม้กรีดมือแสดงความใหญ่โต นี่มันยาวขนาดนี้ เนื้อย่างติดกระดูกทั้งขา ทั้งใหญ่ทั้งยาวถึงเพียงนี้ แล้วก็กรวบกรวบ เจ้าผู้นั้นกัดกินลงไปใน3คำ แม้แต่กระดูกยังแตกละเอียดเป็นผง มันกลืนกินทุกอย่าง ไม่มีเหลือทิ้งไว้แม้แต่เศษกระดูกเล็กๆสักชิ้น นายน้อยร่ำรวยคนแรกกล่าวเสริมว่า ยิ่งกว่านั้นอีก ยิ่งกว่านั้นอีก ปูราชันทะเลลึกขนาดใหญ่เท่าอ่างล้างหน้า มันก็เขมือบกลืนลงไปทั้งตัว ไม่เหลือทิ้งไว้แม้แต่เปลือก ถูกเจ้าบ้านนอกนั้นกัดกินจนสะอาดหมดจดภายใน 2-3 คำ เจ้ายังไม่เห็นจานชามหลังจากที่มันรับประทาน จุดจุดจุดสะอาดเอี่ยมยิ่งกว่าผ่านการล้างขัดถูมาเป็นอย่างดีเสียอีก นายน้อยร่ำรวยอีกคนรีบกล่าวสนับสนุน ใช่ใช่ข้าเห็นมันกลืนกินเม่นทะเล20ตัวในรวดเดียวภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที แม้แต่ตายังไม่กระพริบด้วยซ้ำ ไม่เหลือแม้แต่เปลือก สรุปแล้วน่าหัวเราะสุดทนจริงๆ เจิงเศร้าเจ้าต้องการชมดูสักคราหรือไม่ นายน้อยร่ำรวยทั้งสองกล่าวเป็นเสียงเดียวกัน ลืมไปได้เลย ความสนใจของข้าคือการชมดูสตรีถอดเสื้อผ้า ไม่ใช่ดูบุรุษรับประทานข้าว เหอเหลียน เจ้าเล่าสนใจหรือไม่ เจิงตงหมิงกล่าวพลางหาวเบาๆ ไม่สนใจ เหอเหลียนเลี่ยกล่าวอย่างเย็นชา นายน้อยร่ำรวยคนแรกพลันกล่าวอย่างนึกขึ้นได้ ใช่แล้ว พี่เหอเหลียน ข้าว่าเจ้าบ้านนอกผู้นั้น คล้ายจะสวมใส่กางเกงนักเรียนของโรงเรียนเมฆแดงที่สองของเจ้าด้วย เหอเหลียนเลี่ยงงงันวูบ สีหน้ากลายเป็นขัดตาอยู่บ้างทันที เจิงตงหมิงชักเริ่มสนใจขึ้นมาเล็กน้อย ดวงตาเป็นประกายวาวาบ เหอเหลียน แม้ว่าโรงเรียนเมฆแดงที่สองของเจ้า จะไม่สามารถนำมาเทียบกับโรงเรียนเฝิงซานที่สองของเราได้ แต่เมฆแดงที่สองก็ยังถือได้ว่าอยู่ในอันดับต้นๆ ในทำเนียบเมืองฟูเกอร์ ไม่น่าเชื่อว่าถึงกับมีตัวประหลาดเช่นนี้อยู่ด้วย ไม่ได้การเราต้องไปชมดูให้รู้แน่สักคา เมฆแดงที่สองเราล้วนมีแต่ชนชั้นหัวกะทิ จะมีภูตผีหิวโหยเยี่ยงนี้ได้อย่างไร เหอเลียนเลี่ยกล่าวเสียงกระด้าง เพ่งตามองสองนายน้อยร่ำรวยวูบหนึ่ง จากนั้นก้าวยาวๆเดินตรงไปในทิศทางที่สองคนนั้นเข้ามา เจิงตงหมิงขยิบตาให้สองนายน้อยร่ำรวยทำปากกล่าวโดยไม่มีเสียงว่า หากปรากฏว่าเจ้าเข้าใจผิด รับรองว่าเหอเหลียนเลี่ยจะต้องอาละวาดใหญ่โตแน่ ภาวนาขอให้เจ้าโชคดีก็แล้วกัน กล่าวจบคำมันก็หัวเราะฮี่ฮี่แล้วติดตามเหอเหลียนเลี่ยไป พวกมันยังไม่ทันจะเดินไปถึงด้วยซ้ำพลันได้ยินเสียงแตกหัก กรวบกราบกรวบกราบและเสียงเคี้ยวที่เหมือนกับกระบี่ฟาดฟันปะทะกัน นี่มันดุร้ายเหลือเกินจริงๆ เจิงตงหมิงพึมพำเบาๆ รอจนเห็นลีเหยายึดครองโต๊ะยาวสำหรับวางอาหารทั้งโต๊ะ ขบเคี้ยวเสียงดังสนั่น เจิงตงหมิงถึงกับเม่อมองอย่างโง่งมไปครึ่งค่อนวัน มันหันขวับมามองคนที่ข้างกาย เจิงตงหมิงมีความรู้สึกว่าเหอเหลียนเลี่ยกำลังจะระเบิด มันกลับยิ้มใช้ศอกกระทุ้งอีกฝ่ายที่ข้างเอว เหอเหลียนต้าเศร้า ไม่ทราบข้าขอถามได้หรือไม่ ผู้เข้มแข็งท่านนี้ใช่เป็นชนชั้นหัวกะทิของโรงเรียนเจ้าหรือไม่ สองนายน้อยร่ำรวยที่หลบอยู่ด้านหลัง เจิงตงหมิงสุดจะข่มกั้นอีกต่อไป หลุดเสียงหัวเราะออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เหอเลียนเลี่ยคล้ายถูกสาปให้เป็นรูปปั้นหิน มันนิ่งงันไป3 วินาที จากนั้นคนกลายเป็นเยียบเย็นชา สองตาหลีแคบดุจดาบโค้งคมกล้าสองเล่ม ทันใด นั้นมันล่างหายวับไปสองเท้ากล้าวปาดด้วยวิชาท่าร่าง ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าหลีเหยาในชั่วพริบตา กระชากเสียงถามว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เมืองฟูโกเป็นเมืองใหญ่ มีผู้คนหลายล้านคน เฮอเลียนเลี่ยจึงไม่เชื่อว่ามีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ เศษสวะของชั้นเรียนสามัญผู้นี้มาได้ประจวบเหมาะเกินไป ใหญ่ต้องมายังแดนน้อยทะเลสาบเร้นลับ เพื่อสร้างความอับอายในเวลานี้ มันจะต้องรอบติดตามซือเจียเสวียมานเป็นแน่ หลีเหยากำลังรับประทานอย่างเบิกบานสำราญใจ จู่ๆมีคนตะโกนใส่ข้างหู ต้องหันไปมองอย่างขุ่นเคือง มันเพ่งมองคนคุ้นตาอยู่ชั่วครู่ จากนั้น อดขมวดคิ้วไม่ได้ ปากยังคงเคี้ยวไม่หยุด แต่ยังคงเค้นเสียงเย้ยหยัน ข้ามาที่นี่ทำไม มาอาบน้ำกระมัง อย่าบอกว่าเจ้าไม่เห็น หลีเหยาตกอยู่ในโลกแห่งความฝันยิ่งใหญ่เป็นเวลาหลายร้อยปี มิทราบผ่านพบยอดคนผู้บำเพ็ญตน ที่มีพลังฝีมือสถานฟ้าสะเทือนดินมากมายเท่าใด อาศัยตัวตนเล็กกระจ้อยล่อย เช่นเหอเลียนเลี่ยไม่มีค่าพอแม้แต่จะเป็นอาหารสัตว์กระสุนปืนใหญ่ด้วยซ้ำ ดังนั้นดวงตาทอประกายเหยียดหยามดูแคลนออกมาโดยไม่รู้ตัว ในโรงเรียนเมฆแดงที่สองเหอเลียนเลี่ยพอกล่าววาจา แม้แต่ในชั้นเรียนหัวกะทิยังไม่มีผู้ใดกล้าไม่เชื่อฟังมาก่อน นึกไม่ถึงว่าเศษสวะของชั้นเรียนสามัญผู้นี้ ไม่เพียงแต่คำเตือนไม่เข้าหูเท่านั้น แต่ถึงกับกล่าวยอกย้อนมันด้วยสีหน้าเหยียดหยามดูแคลน เพลิงโทสะของมันระเบิดโดยพลัน เจ้าเศษสวะที่ไม่รู้คำว่าตายเขียนอย่างไร เหอเลียนเลี่ยพลันสืบเท้าไปก้าวใหญ่ ห้านิ้วกางออกที่เบื้องหน้าหลีเหยา ตวัดมือตบใส่อย่างดุดัน